โดยหัวข้อในวันนี้ก็คือเราควรอยู่กับ host family หรืออยู่กับหอพักของโรงเรียน สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่เบสอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมีหัวข้อที่น่าสนใจสำหรับน้องๆที่กำลังตัดสินใจไปเรียนต่อมัธยมในต่างประเทศนะครับ โดยหัวข้อในวันนี้ก็คือเราควรอยู่กับ host family หรืออยู่กับหอพักของโรงเรียนนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันจริงๆ มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป เราก็ดูกันนะครับว่าแบบไหนที่จะเหมาะกับน้องๆ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มกันที่การอยู่กับ host family นะครับ ซึ่งเป็นแบบที่นักเรียนส่วนใหญ่เลือกไปกันนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีข้อดีหลาย ๆ อย่างนะครับ โดยที่ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะครับที่มักเลือกที่จะไปอยู่กับ host family เนี่ยข้อแรกเลยก็คือผู้ปกครองและน้องๆ อยากที่จะฝึกภาษาอังกฤษนะครับกับ host family ในช่วงเวลาของช่วงเย็นหรือเวลารับประทานอาหารนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันของน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็ตามนะครับข้อดีข้อหนึ่งนะครับของการอยู่กับ host family ก็คือสำหรับผู้ปกครองนะครับอาจจะรู้สึกสบายใจนะครับ เพราะว่าจะมีคนช่วยดูแลน้องๆนะครับทั้งในเรื่องของอาหารการกินการดูแลต่างๆนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองมักจะพิจารณาเสมอ อีกจุดหนึ่งสำหรับข้อดีของการอยู่กับ host นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการอยู่ boarding house นะครับการอยู่กับ host โดยทั่วไปแล้วเนี่ยน้องๆอาจจะมีอิสระมากกว่าโดยเปรียบเทียบนะครับยกตัวอย่างเช่น การเดินทางกลับจากโรงเรียนเนาะเวลาเลิกเรียนแล้วเนี่ยน้องๆก็อาจจะสามารถที่จะแวะตามจุดต่างๆ ได้บ้างนะครับและเมื่อถึงเวลากินข้าวเย็นก็กลับไปบ้านไปกินข้าวเย็นกับ host นะครับหรือถ้าอยากจะไปกินข้าวกับเพื่อนข้างนอกก็สามารถขออนุญาต host ได้เป็นบางครั้งบางคราวนะครับซึ่งการอยู่กับ host family เนี่ยก็จะทำให้น้องๆมีอิสระมากขึ้นโดยเปรียบเทียบนะครับและข้อดีที่สำคัญสุดท้ายเลยนะครับสำหรับการอยู่กับ host family ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการอยู่กับ host family โดยเปรียบเทียบกับการอยู่ boarding house นะครับจะถูกกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับน้องๆที่มีงบประมาณอาจจะค่อนข้างจำกัดนะ การอยู่กับ host family ก็จะเป็น option หนึ่งที่ดีสำหรับน้องๆครับผม อย่างไรก็ตามนะครับในการอยู่กับ host family เนี่ยบางคนอาจจะมีข้อจำกัดหรือว่าอาจจะมีข้อเสียสำหรับบางคนนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องพิจารณาเปรียบเทียบให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อเสียกันเลยครับ ข้อแรกนะครับ host แต่ละคนก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ทั้งไลฟ์สไตล์ทั้งนิสัยใจคอนะครับ ก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่เรากับคุณพ่อคุณแม่เพื่อนนะครับที่มีความแตกต่างกันนะครับ บางคนอาจจะ strict บางคนอาจจะใจดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่กับ host เนี่ยน้องๆจะต้องมีทักษะในการปรับตัวนะครับ เนื่องจาก host family เนี่ยแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันออกไปอย่างที่เรียนไปนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นข้อเสียของการอยู่กับ host นะครับ บางครั้งเนี่ยบ้าน host อาจจะอยู่ไกลอยู่ใกล้แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าบ้านของน้องเนี่ยอยู่ไกลนะครับ การเดินทางอาจจะใช้เวลานิดนึง แต่โดยปกติแล้วโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะจัด host ให้ไม่ได้ไกลมากจนเกินไป โดยที่มีระยะเวลาในการเดินทางสูงสุดไม่ควรเกิน 1 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ การเลือกอยู่กับ host เนี่ยเราสามารถ request ได้ครับว่าเราอยากอยู่กับ host ในลักษณะแบบไหน มีความชอบยังไงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามยิ่งถ้าเรามี factor ในการเลือกเยอะนะครับ ก็จะทำให้ host ดีๆหายไป แต่จุดที่สำคัญที่จะต้องรู้เอาไว้นะครับในการเลือก host เนี่ยเราไม่สามารถเลือก host ได้จากเชื้อชาติ อาชีพ หน้าตา บุคลิกนะครับเราไม่สามารถเลือกตรงนั้นได้ ซึ่งผู้ปกครองคนไทยส่วนใหญ่ก็จะมีคำถามมาเสมอนะครับว่าสามารถเลือกอยู่กับคนท้องถิ่นได้ไหม ซึ่งการเลือกแบบนี้นะครับจะเป็นการผิดกฎหมายที่รุนแรงนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนส่วนใหญ่จะไม่สามารถที่จะรับกับเงื่อนไขต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ บางคนได้ host มาไม่ได้เป็นคนท้องถิ่นนะครับ ก็จะขอเปลี่ยนจะอ้างด้วยว่าไลฟ์สไตล์ต่างกันหรืออะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่กับ host น้องต้องรู้จักปรับตัว อย่างไรก็ตามถ้าน้องมีปัญหาในการอยู่กับ host นะครับ ทางโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็จะมี Homestay Coordinator ในการที่จะติดต่อ แล้วก็สามารถแจ้งปัญหาเหล่านั้นได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าการอยู่กับหอพักเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราเริ่มกันในส่วนของข้อดีของการอยู่หอพักกันนะครับ อย่างแรกเลยมาตรฐานของหอพักเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเท่าเทียมกันนะครับ เพราะว่าจะเป็นลักษณะของห้องนอน แล้วก็อาจจะมีห้องนั่งเล่นส่วนกลางนะครับ ห้องน้ำอาจจะมีทั้ง en suite ก็คือห้องน้ำในตัว หรือจะมีห้องน้ำแยกออกไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของห้องนอนโดยปกตินั้นก็จะมีมาตรฐานพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของประเทศสหรัฐอเมริกาที่หอพักจะค่อนข้างใหม่และทันสมัยนะครับ ในส่วนของประเทศอังกฤษเนี่ยบางโรงเรียนจะมีหอพักที่ค่อนข้างใหม่นะครับ แต่หากว่าอาคารเนี่ยเก่าข้างในอาจจะมีการ renovate ที่ค่อนข้างใหม่ แต่ floor plan เนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับในส่วนของหอพัก อย่างไรก็ตามพื้นฐานนะครับในการดูแลนักเรียนคุณภาพของห้องต่างๆ เหล่านี้ ในโรงเรียนเดียวกันส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการอยู่หอพักนะครับ น้องๆก็จะมีเพื่อนเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆได้ ไม่ว่าจะช่วงเช้าตื่นนอนมาเรียนหนังสือกินข้าว ตอนเย็นทำการบ้านทำกิจกรรมเล่นกีฬาเล่นดนตรีต่างๆ น้องจะได้ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อน ก็จะทำให้สนิทกับเพื่อนพอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีของการอยู่กับหออีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งสำหรับน้องๆบางคนนะครับที่อาจจะไม่ค่อยชอบในการเดินทางนะครับ ในระหว่างวันก็คือการเดินทางไปโรงเรียนกลับจากโรงเรียนต่างๆ เหล่านี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะ save เวลาของน้องๆ หากน้องๆอยู่กับหอพักนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญของการอยู่หอพักนะครับ ข้อดีเลยก็คืออาหารนะครับ อาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารจานร้อน ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้ากลางวันหรือเย็นก็ตามนะครับ โดยเปรียบเทียบกับ host เนี่ย host ส่วนใหญ่อาหารเช้าก็จะเป็นพวกซีเรียลนมผลไม้ จริงๆ อาหารเช้า host กับ boarding ก็จะคล้ายๆกัน แต่อาหารกลางวันเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าอยู่หอพักนักเรียนนะครับ อาหารกลางวันจะเป็นอาหารจานร้อนนะครับไม่ใช่ packed lunch ส่วนอาหารเย็นก็จะเป็นอาหารที่เป็นมื้อนะอาจจะเป็นสไตล์บุฟเฟ่นะครับแต่อย่างไรก็ตามน้องๆก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับเรื่องของอาหารส่วนใหญ่ก็จะมีอาจจะอาหารซ้ำๆกันอาจจะเบื่อหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยรสชาติค่อนข้างมาตรฐานครับผมนอกจากนั้นนะครับปกติแล้ววันเสาร์หรือวันอาทิตย์สำหรับโรงเรียนประจำเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมให้น้องๆไปเที่ยวเล่นนะครับอาจจะไปเที่ยวที่ไหนมาไหน อาจจะไปซื้อของ หรืออาจจะไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ก็จะมีจัดกิจกรรมให้อยู่เรื่อยๆ โดยที่น้องอาจจะไม่ต้องเดินทางเองครับ ก็จะมีไปกับ staff ของโรงเรียน อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าน้องจะมีกิจกรรมหรือว่ามีทริปมีอะไรต่างๆอยู่เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของข้อเสียของการอยู่กับหอพักนะครับ น้องๆบางคนอาจจะรู้สึกว่าการอยู่หอพักเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยมีอิสระต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะน้องมีอิสระเต็มที่ครับ เพียงแต่ว่าในหอพักมันก็จะต้องมีกฎระเบียบอยู่บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาการ respect ซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะในเรื่องของเวลาหรือว่ากฎระเบียบต่างๆ เหล่านี้มันก็จะเป็นการฝึกให้น้องๆมีระเบียบวินัยไปในตัวด้วยเช่นกันนะครับ กฎระเบียบที่อาจจะมีนะครับที่น้องจะต้องเจอ เช่น การใช้มือถือในระหว่างวันอาจจะไม่ได้ใช้ได้ตลอดเวลา การเปิดปิดไฟอาจจะมีเวลาเปิดปิดเป็นเวลานะครับ รวมถึงมีการเช็คชื่อเข้าออกนะครับว่าน้องๆ เมื่อถึงเวลานี้น้องจะต้องมาเช็คชื่อ เพื่อทำการเช็คว่าน้องๆ อยู่ที่ไหนณจุดไหนนะครับเพื่อเป็นการเช็คความปลอดภัยนะครับ เพราะบางโรงเรียนเนี่ยก็อนุญาตให้น้องๆ ออกจากหอพักได้ในบางเวลาในระหว่าง weekday นะวันจันทร์ถึงศุกร์เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเวลาให้น้องกลับมาที่หอนะครับก็จะมีการเช็คชื่อกัน และข้อสำคัญสุดท้ายที่อาจจะเป็นข้อเสียของการอยู่กับหอพักก็คือค่าใช้จ่ายครับ โดยเปรียบเทียบกับ host family ค่าใช้จ่ายของหอพักจะค่อนข้างสูงกว่านะครับ เนื่องจากว่าทางโรงเรียนเขามีต้นทุนที่สูงกว่า ไม่ว่าจะเป็นค่าที่ดิน ค่าตึกก่อสร้าง ค่าเจ้าหน้าที่ในการดูแลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในช่วงของการปิดเทอมเนี่ย เช่นช่วง Christmas break Easter break หรือว่า Thanksgiving หรืออะไรต่างๆเหล่านี้บางโรงเรียนก็จะต้องให้น้องๆเนี่ยออกจากหอพักด้วย การที่น้องจะต้องออกจากหอพักนั่นหมายความว่าน้องๆจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับในการที่อาจจะต้องไปอยู่กับ host family หรืออาจจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพื่ออยู่หอพักของโรงเรียนก็ตามนะครับประมาณนี้ครับเอาละครับก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้น้องๆ ได้มีข้อมูลมากขึ้นในการตัดสินใจนะครับว่าอยากจะอยู่กับหอพักหรืออยากจะอยู่กับ host กันมากกว่านะครับหากมีคำถามหรือตัดสินใจยังไม่ได้นะครับ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่บริษัท GENT Edutainment เพื่อวางแผนการเรียนและการเตรียมตัวไปเรียนต่อต่างประเทศให้กับน้องๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ